ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับในส่วนของการใช้เครื่องวัดออกซิเจนค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดให้กับผู้ป่วยนะครับซึ่งเราจะใช้เครื่องตัวนี้นะครับในการวัดค่าออกซิเจนที่ปลายนิ้วมือนะครับโดยการยิงแสงผ่านไปที่เล็บของผู้ป่วยนะครับวิธีการวัดนะครับก็คือทำการกดนะครับเปิดเครื่องนะครับจากนั้นเนี่ยทำการ เสียบไปที่ปลายนิ้วของผู้ป่วยนะครับทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับอาจจะประมาณ30 วินาทีขึ้นไปนะครับเครื่องก็จะทำการคำนวณนะครับแล้วก็วัดค่าออกซิเจนที่ปลายนิ้วนะครับซึ่งเวลาที่ตัวเลขนะครับได้ค่าออกมานะครับก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับเครื่องที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะครับก็จะมีค่าตัวเลขแสดงอยู่2ค่าด้วยกันนะครับตัวแรกก็คือค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดนะครับซึ่งจะมีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับจำนวนเต็มก็คือ 100% นะครับค่าที่ยอมรับได้นะครับในผู้ป่วยเนี่ยนะครับเราไม่ควรให้ต่ำกว่า 95% นะครับหมายความว่าถ้าตัวเลขที่วัดได้นะครับมีตัวเลขตั้งแต่ 94 ลงไปนะครับอันนี้เนี่ยผู้ป่วยนะครับอาจจะต้องการการ support หรือว่าการช่วยเหลือด้วยการให้ออกซิเจนเพิ่มเติมนะครับ อีกค่าหนึ่งนะครับที่ปรากฏขึ้นมานะครับก็จะเป็นค่าอัตราการเต้นของหัวใจนะครับหรือว่าเป็นค่าชีพจรนั่นเองซึ่งเราสามารถที่จะใช้เครื่องนี้นะครับในการวัดชีพจรเบื้องต้นได้นะครับข้อควรระวังนะครับในการใช้เครื่องตัวนี้นะครับในส่วนของผู้ป่วยนะครับที่บางรายอาจจะมีการทาเล็บนะครับทำให้ลำแสงนะครับไม่สามารถยิงผ่านได้อย่างสมบูรณ์นะครับหรือในกรณีที่นะครับในบริเวณบรรยากาศนั้นนะครับอาจจะมีแสงรบกวนนะครับแสงสว่างจ้ามากเกินไปเนี่ยก็อาจทำให้การวัดค่านั้นผิดเพี้ยนไปได้นะครับหรือกรณีที่ผู้ป่วยนั้นมีการไหลเวียนของเลือดที่มือไม่ดีนะครับเช่นตัวเย็นแบบนี้นะครับก็อาจจะทำให้ค่าของการวัดนะครับนั้นผิดเพี้ยนไปได้เช่นเดียวกันครับ